จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่ติดกับชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ หากมองถึงวิถีชาวประมงชายฝั่งทะเลนั้น เป็นไปอย่างเรียบง่าย และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำนี้มากมาย ทางสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรีได้เข้ามาดูแลในการให้ความรู้ แก่ชาวประมงริมฝั่งชายทะเล มีการสนับสนุนในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารให้กับกลุ่มชาวประมง อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช้างข้าม ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทางสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรีได้ให้การสนับสนุนในการแปรรูป โดยใช้ภายใต้ชื่อที่ว่า โครงการงานดังที่อยากให้ดู Fish Finish Amazing in Thailand กิจกรรมผลิตภัณฑ์อาหารดัง หอยดัง จังหวัดจันทบุรี ชนิดผลิตภัณฑ์ หอยเฉลียบสามรส กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช้างข้าม ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ
หน่วยงานของกรมประมงในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ประกอบด้วยศูนย์คุ้งกระเบนนะครับ ศูนย์ท่าฉลับ และก็สำนักงานประมงจังหวัดนะครับ ได้พิจารณาคัดเลือก กลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านถนนสูงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลช้างข้าม ได้ รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนที่จะแปรรูป นะครับหอยเฉลียบ ทำเป็นหอยเฉลียบสามรส ซึ่งนำวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับนำมา ใช้ประโยชน์โดยวิธีการทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ รวมกลุ่มกันบริหารจัดการและ นำไปจำหน่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับชุมชนและก็ท้องถิ่น
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช้างข้าม ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี มีการรวมกลุ่มชาวประมงในหมู่บ้าน ในการลงหุ้นส่วน ในการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ประมง เพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงเวลาว่าง หากมองถึงภูมิทัศน์ หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่ติดกับจังหวัดระยอง โดยมีคลองเป็นแนวกั้น ระหว่างจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำมากมาย โดยเฉพาะหอยเฉลียบค่ะ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช้างข้าม ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์หอยเฉลียบสามรสที่ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีนั่นเอง
ชวนกัน ทำปลาหวานขั้นแรกทำปลาหวาน และไม้ทิ้งก็เลยว่าทำ หอย รสดั้งเดิมแล้วตามรสนี่ แล้วก็เอาไปขายที่ ศูนย์คุ้งกระเบน แล้วก็ทางศูนย์คุ้งกระเบนเขาก็เอาไปขายที่กรุงเทพเมืองทองธานี แล้วก็สวนสิริกิติ์ แล้วก็พอ ถึงนั่นถึงเดือนก็กำไรก็เอามาปันผลแบ่งกัน
ส่วนขั้นตอนของการแปรรูปนั้นไม่ยากเลยค่ะ เราต้องลงเรือคู่ใจออกไปหาหอย โดยเราสามารถเห็นหอยชนิดนี้ได้ง่าย เนื่องจากหากหอยเฉลียบอยู่ที่ไหน พื้นที่ในบริเวณนั้นจะเป็นน้ำใสกว่า เพราะหอยชนิดนี้กินแพลงก์ตอน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำตรงบริเวณที่มีหอยชนิดนี้เป็นน้ำใสนั่นเองค่ะ ที่สำคัญวิธีหาหอยเฉลียบจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าหอยชนิดนี้มีเปลือกที่บางและคมหลังจากนั้นเราจะนำหอยเฉลียบเข้ามาสู่วิธีการแยกและคัดตัวหอย เราจะเลือกเอาหอยที่ตัวโตๆนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนำมาสู่กระบวนการต้ม โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาที หอยจะเริ่มสุกค่ะ โดยจะสังเกตจากฝาหอยว่าถ้าหอยฝาหอยนั้นอ้า ก็จะสามารถนำหอยที่สุกนั้นมาแกะเอาแต่ตัวหอย ล้างน้ำให้สะอาด เพื่อรอเข้าสู่วิธีการปรุงรสวิธีการปรุงรสหอยเฉลียบ3รสนั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงนำหอยน้ำตาล น้ำปลา มาใส่ในภาชนะที่มีหอยอยู่แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำมาหมักทิ้งไว้1คืน เพื่อรสชาติที่เราปรุงรสได้เข้าสู่ตัวหอยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนำหอยมาตากแดดสักประมาณครึ่งวัน แล้วนำไปเข้าตู้อบ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ตัวหอยจะสุกน่ารับประทาน แล้วนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย คือกระบวนการแพ็คบรรจุภัณฑ์ค่ะแค่นี้ผู้บริโภคก็สามารถริมรสความอร่อยของหอยเฉลียบ3รสได้แล้วล่ะค่ะ พร้อมส่งจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช้างข้าม โดยเฉลี่ย 9,000 บาทต่อคนต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ ทางสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรียังได้ให้การสนับสนุนกับกลุ่มชาวประมงในการแปรรูปอาหารอีกมากมายนะคะ โดยมีวิสัยทัศน์ว่าสินค้าประมงปลอดภัย ทรัพยากรสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่ดีค่ะ